ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมฤดูกาลนี้มาถึงแล้วครับสำหรับหลายๆทีมมันคือโอกาสที่จะหานักเตะเข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนให้กับทีมฟอร์มดีขึ้นแต่ก็มีหลายๆทีมที่จากโอกาสหาจุดเปลี่ยนมันกลายเป็นความฉุกเฉินแบบงงๆซะอย่างนั้นตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอดีลบันเทิงที่ดูจะไม่ work ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมในอดีตตลาดหน้าหนาวกลางฤดูกาลเนี่ยมันเป็นช่วงที่หลายๆทีมเนี่ยต้องการหาซื้อนักเตะที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาหรืออุดรอยรั่วในทีมแบบด่วนๆซึ่งบางดีลเนี่ยมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากครับแต่มันก็มีหลายๆดีลที่ซื้อตัวหรือยืมตัวมาด้วยความรีบจนมันกลายเป็น panic deal และกลายเป็นความล้มเหลวที่น่าผิดหวังในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวอยู่บ่อยๆเริ่มกันที่ดีลแรกครับการย้ายทีมของโมเมซาลาห์จากบาเซลไปอยู่กับเชลซีในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ด้วยราคาถึง สิบหกจุดห้า ล้านยูโรด้วยความที่ในเวลานั้นนะครับซาลาห์กำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น ยี่สิบ ต้นๆ แถมฟอร์มการเล่นกับบาเซลยังเริ่มดูเฉิดฉายขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เชลซีเองเนี่ยก็ไม่รอช้า จัดการคว้าตัวซาร่ามาอยู่กับทีมอย่างรวดเร็ว ซึ่งถือเป็นนักเตะอียิปต์คนแรกของเชลซีด้วย ซาร่าถือว่าได้รับโอกาสอยู่เรื่อยๆครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นตัวสำรองบ้างตัวจริงบ้างสลับกันไป ด้วยความที่เชลซีในเวลานั้นมีแนวรุกที่ลงตัวอยู่แล้วทำให้ต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงกันตลอด ด้วยความที่เพิ่งย้ายเข้ามา ซาร่าต้องใช้เวลาปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ฟุตบอลใหม่ๆและเพื่อนร่วมทีมใหม่ทำให้ซาร่ายังไม่สามารถโชว์ผลงานได้ดีเท่าที่ควรทำให้ฤดูกาลต่อมาครับซาร่าก็ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นในอิตาลีกับทั้งฟิโอเรนติน่าและโรม่าซึ่งมันก็ทำให้ซาร่าเริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายครับก็เก็บกระเป๋าย้ายจากเชลซีไปอยู่กับโรม่าด้วยค่าตัวเพียง สิบห้า ล้านยูโรและฝากสถิติลงสนาม สิบเก้า นัดยิง สอง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ไว้ถือเป็นความน่าผิดหวังมากสำหรับซาร่าและเชลซีดีลที่สองครับการย้ายทีมของอเล็กซิส ซานเชสจากอาร์เซนอลไปแมนยูไนเต็ดในตลาดหน้าหนาวฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นการย้ายทีมแบบสลับตัวกับเฮนดิก มัติคยานก่อนที่ซานเชสจะย้ายมาแมนยูไนเต็ดเขาถือเป็นนักเตะสำคัญของอาร์เซนอลเป็นอย่างมากครับเขาคือทีเด็ดของทัพปืนใหญ่ที่ยิงประตูและแอสซิสต์ได้แบบกระจุยกระจายจนทำให้แมนยูไนเต็ดดึงเขามาอยู่กับทีมพร้อมให้ค่าเหนื่อยมหาศาลถึง ห้าแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งถือเป็นค่าเหนื่อยที่สูงมากครับถึงแม้จะไม่เสียค่าตัวสักบาทด้วยความคาดหวังและค่าเหนื่อยที่มหาศาลทำให้ซานเชสถูกคาดหวังไว้สูงมากที่จะเข้ามาเป็นอาวุธหนักของทัพปีศาจแดงแต่ฟอร์มการเล่นและผลงานที่ออกมาเนี่ยมันกลับน่าผิดหวังสุดๆด้วยผลงานโดยรวมของทีมวิธีการเล่นที่ไม่เข้ากันและซานเชสที่ดูจะปรับตัวให้เข้ากับทีมไม่ได้ทำให้ผลงานของเขาร่วงลงเรื่อยๆจนเรียกได้ว่ามันล้มเหลวแบบสมบูรณ์จากผลงานที่ย่ำแย่ดูไม่มีแววดีขึ้นทำให้ซานเชสถูกปล่อยยืมไปเล่นกับอินเตอร์มิลานในอิตาลีก่อนจะยกเลิกสัญญาและแยกย้ายกันไปในที่สุดพร้อมกับตอกย้ำความล้มเหลวด้วยสถิติลงสนามทุกรายการให้กับแมนยูไนเต็ดไป สี่สิบห้า นัดยิงได้แค่ ห้า ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์เท่านั้นดีลที่สามครับเป็นการยืมตัวของกอนซาโล อิกัวอินจากยูเวนตุสไปอยู่กับเชลซีมีค่ายืม เจ็ดจุดแปด ล้านยูโรในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมปี สองพันสิบ แปด สองพันสิบเก้า การย้ายมายืมตัวกับเชลซีครับถ้าในเรื่องของอายุมันก็ถือว่าอยู่ในอะไรที่ไม่น่าผิดหวังมากแต่ด้วยความคาดหวังกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาและโอกาสในการลงสนามกับเชลซีมันก็คงต้องบอกว่ามันคือดีลที่ล้มเหลวดีลหนึ่งเพราะอีโกอินเองครับไม่สามารถยิงประตูได้มากเท่าที่ควรและดูจะปรับตัวให้เข้ากับแผนของทีมไม่ได้จนท้ายที่สุดครับอีโกอินก็ต้องตกเป็นตัวสำรองในเกมสำคัญสำคัญอยู่บ่อยๆเพราะอีโกอินไม่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้มากนักเวลาอยู่ในสนามจนถูกเบียดแย่งตำแหน่งในที่สุดก่อนจะแยกย้ายกันไปหลังจบฤดูกาลพร้อมกับฝากสถิติลงสนามกับเชลซีทุกรายการไว้ที่ สิบแปด นัดซัดไป ห้า ประตูดีลที่ สี่ ครับดีลการยืมตัวพ่วงสัญญาซื้อขาด สามสิบ ล้านปอนด์ของอาดามาตาโอเล่จากวูลแฮมตันไปบาร์เซโลนาในตลาดหน้าหนาวฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาอาดามาคือนักเตะคนสำคัญของวูฟด้วยร่างกายที่หนาใหญ่ตันพร้อมกับ baby oil คู่ใจทำให้อาดามาเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลไปกับบอลได้แบบสุดยอดยากมากๆที่จะหาใครหยุดได้ในเวลานั้นเขาเป็นนักเตะที่ชนได้ปะทะได้ไม่ล้มแถมยังมี speed ความเร็วที่กระชากหนีคู่แข่งได้ดีทำให้ฟอร์มการเล่นมันไปเข้าตาบาร์เซโลนาที่กำลังหาแนวรุกมาใช้งานดึงตัวมาช่วงแรกมันอาจจะดูมีแววครับอาดาม่ายังสามารถโชว์ skill เลี้ยงบอลได้ดีเหมือนเดิมแถมยังมี assist อีกด้วยแต่หลังจากลงสนามไปเรื่อยๆความแตกต่างของเขาก็เริ่มชัดเจนขึ้นอาดาม่าดูจะปรับตัวให้เข้ากับทีมไม่ได้และเริ่มถูก drop เป็นตัวสำรองอยู่เรื่อยๆจนในที่สุดบาร์เซโลนาก็ตัดสินใจส่งอาดาม่ากลับคืนวูลแฮมตันไปโดยไม่ใช้สัญญาซื้อขาดในที่สุดโดยอาดาม่าครับฝากผลงานกับทีมไว้ด้วยการลงสนามทุกรายการ สิบเจ็ด เกมและทำได้แค่สอง assist เท่านั้นดีลที่ ห้า ครับ การย้ายทีมแบบยืมตัวของคิมคันสตอมจากสปาร์ตักมอสโกมาอยู่กับอาร์เซนอลด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้นดีลของคันสตอมครับถือเป็นอะไรที่เข้าข่ายล้มเหลวมากกับทั้งสองฝ่ายครับอาร์เซนอลจ่ายค่ายืมให้กับสปาร์ตักมอสโกไป เจ็ดแสนแปดหมื่น ยูโรแต่กลับแทบไม่ได้ใช้งานคันสตอมเลยสักนิดเดียวเพราะเขาต้องเจอกับอาการบาดเจ็บจากการซ้อมเล่นงานทำให้กว่าจะได้ลงสนามเนี่ยก็ต้องรอยันเดือนมีนาคมและพอลงสนามด้วยความที่เพิ่งหายเจ็บและดูจะปรับตัวไม่ได้ทำให้ฟอร์มการเล่นของคันสตอมไม่โดดเด่นและน่าผิดหวังมากจนทำให้ถูก drop เป็นตัวสำรองและถูกส่งคืนหลังจากจบฤดูกาลนั้นโดยฝากสถิติลงเล่นกับอาร์เซนอลไว้เพียง สี่ นัดเท่านั้นถือเป็นดีลที่ล้มเหลวมากของอาร์เซนอลและเป็นเหมือนฝันร้ายของคันสตอมไปเลยดีลที่ หก ครับ การคว้าตัววิกตอร์บาลเดสเข้ามาอยู่กับแมนยูไนเต็ดในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ด้วยชื่อชั้นของบัลเดสครับที่เคยเป็นมือหนึ่งของบาร์ซ่ามาอย่างยาวนานทำให้ตอนนั้นเนี่ยที่คว้าตัวมาอยู่กับทีมมันทำให้แฟนบอลตื่นตาตื่นใจกันพอสมควรถึงอายุจะเข้าเลขสามแล้วครับแต่ด้วยประสบการณ์ของบัลเดสก็น่าจะมีประโยชน์และไว้ใจได้อย่างแน่นอนแถมตอนนั้นเดเกอาผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมยังมีข่าวกับเรอัลมาดริดอยู่เรื่อยๆอีกด้วยจึงทำให้บัลเดสยิ่งได้รับการจับตามองกันไปใหญ่แต่ตราบใดที่เดเคอายังอยู่กับทีมยังไงบัลเดสก็ไม่มีทางเบียดแย่งตำแหน่งมือหนึ่งมาได้และต้องนั่งสำรองแบบยาวๆนอกจากนั้นครับบัลเดสยังมีข่าวไม่ยอมลงไปเล่นกับทีมสำรองทำให้เหมือนจะมีข่าวไม่ลงรอยกับหลุยส์ฟันเก่าเลยถูกจับนั่งยาวๆไปเลยจนท้ายที่สุดครับบัลเดสก็แยกย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดไปแบบไม่มีผลงานอะไรมากมายและฝากสถิติลงสนามทุกรายการไปสองนัดกับทีมดีลที่ เจ็ด ครับการย้ายทีมของแอนดี้แคโรที่ย้ายจากนิวคาสเซิลไปอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยราคาสถิติถึง สี่สิบเอ็ด ล้านยูโรในตลาดหน้าหนาวฤดูกาล สองพันสิ สิบ สองพันสิบเอ็ด แคโรถือเป็นกองหน้าวัยรุ่นตัวสูงที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับนิวคาสเซิลเขายิงประตูได้อย่างต่อเนื่องจนทำให้ผลงานเนี่ยไปเข้าตาหงแดงลิเวอร์พูลได้กระชากตัวไปอยู่กับทีมในที่สุดเพื่อทดแทนตำแหน่งกองหน้าที่ขาดหายไปของทีมแต่พอแคโรย้ายเข้ามาครับเขาก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่เคยเป็นได้อีกเลยจำนวนประตูที่เคยทำได้มันกลับหายไปเหลือไว้เพียงแค่ความผิดหวังจากแฟนบอลและทีมจากผลงานที่ย่ำแย่ครับสุดท้ายมาดูแล้วเนี่ยไม่มีวี่แววจะคุ้มค่าตัวทำให้แคโรถูกปล่อยยืมไปเล่นกับเวสต์แฮมและขายขาดในที่สุดพร้อมกับฝากสถิติลงสนามทุกรายการกับลิเวอร์พูล ห้าสิบแปด นัดทำได้เพียง สิบเอ็ด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ตลอดเวลาที่อยู่กับทีมถือเป็นผลงานที่น่าผิดหวังสุดๆกับจำนวนเงินที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเสียไปถึง สี่สิบเอ็ด ล้านยูโรดีลที่ แปด ครับดีลการยืมตัวเควินพินบัวเต็งจากซาซูโอโลมาอยู่กับบาร์เซโลนาในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า โดยบาร์ซ่าครับจ่ายค่ายืมไป หนึ่ง ล้านยูโรพ่วงออปชั่นซื้อขาดอีก แปด ล้านยูโรซึ่งดีลนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากในตอนนั้นเพราะด้วยอายุที่เลยจุดพีคมาแล้วทำให้ไม่มีใครคิดว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นซึ่งพอมันเกิดขึ้นจริงมันก็ดูจะไม่ใช่ดีลที่ดีจริงๆเพราะพินบัวเต็งเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยด้วยซ้ำไม่ต้องพูดถึงประตูหรือแอสซิสต์เอาแค่รายละเอียดในเกมพินบัวเต็งไม่สามารถสร้างความแตกต่างอะไรให้กับบาร์เซโลนาได้เลยและถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยๆบางทีก็ถูกตัดชื่อจากทีมด้วยซ้ำถือเป็นอะไรที่น่าผิดหวังสุดๆสำหรับการยืมตัวครั้งนี้สุดท้ายครับหลังจากจบฤดูกาลพินบัวเต็งก็กลับไปอยู่กับซาซูโอโลพร้อมกับฝากสถิติลงสนามกับบาร์เซโลนาทุกรายการไปสี่นัดเท่านั้นดีลสุดท้ายครับดีลการยืมตัวเอมานูเอล อาเดบายอจาก manchester city ไปเรอัลมาดริดในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ด้วยค่ายืม สี่ ล้านยูโรช่วงเวลานั้นกองหน้าจอมเกรียนอย่างอาเดบายอกำลังโชว์ฟอร์มได้น่าจับตามองกับแมนซิตี้ครับจนทำให้เรอัลมาดริดสนใจและยืมตัวเขาไปในที่สุดตลอดเวลาที่ยืมตัวกับเรอัลมาดริดครับอาเดบายอก็ถือว่าได้รับโอกาสลงสนามอยู่เรื่อยๆแต่ผลงานในช่วงแรกก็ดูจะยังไม่เข้าที่เหมือนจะยังต้องปรับตัวให้เข้ากับทีมอีกหน่อยจนทำให้ผลิตประตูไม่ได้มากเท่าที่ควรและถูกจับนั่งสำรองอยู่เรื่อยๆแต่ก็ยังฝากผลงานแอสซิสต์ให้กับเรอัลมาดริดได้หนึ่งครั้งก่อนจะถูกส่งคืนแมนซิตี้หลังหมดสัญญายืมตัวถึงแม้อาเดบายออยากจะอยู่กับเรอัลมาดริดต่อขนาดไหนก็ตามโดยอาเดบายอครับฝากผลงานไว้ด้วยการลงสนามทุกรายการ ยี่สิบสอง นัดและซัดไป แปด ประตูท้ายที่สุดครับนอกจากดีลเซอร์ไพรส์และน่าผิดหวังในผลลัพธ์จากการซื้อตัวหรือยืมตัวด้วยความเร่งรีบไม่รอบคอบจนมันกลายเป็น panic deal มันก็ยังมีอีกหลายดีลที่ยอดเยี่ยมครับและประสบความสำเร็จอย่างสูงต้องมารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตลาดหน้าหนาวฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า จะมีดีลไหนเกิดขึ้นบ้างแล้วผลลัพธ์ของแต่ละดีลจะเป็นยังไงในท้ายที่สุดขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ